สวัสดีครับ สวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ครับทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ ช่วง เที่ยงเที่ยงนะครับของวันที่ 15 ครับกันยายน 2566ครับ15คุณพ่อคุณแม่ FC ทางช่อง ครับมาติดตามตัวเลขแนวทางครับ มาครบบนครับของป่านกนะครับ ชุดประกบคู่ ชุดโค้งสุดท้ายเฮาก็ได้ปล่อยไปแล้วFC บางท่านนะครับ อยากได้มาครบบน ของป่านกนะครับมือนี้นะครับป่านกได้ส่งตัวเลขแนวทางมาครบบนครับมาให้ นะครับสิมีตัวใดแน่นั่น นะครับมาเบิ่งน้ำกันมาครบบนเด้อครับบ่เกี่ยวกับหลังนะครับเป็นบนอย่างเดียว มาครบบน ขอบอกใบ FC เลยครับว่า แนวทางมาครบบนของป้านกครับมี5ตัว มาครบบนมี5ตัว แต่ว่าป้านกว่า ใน5ตัวนี้มาให้เห็น3ตัวแน่นอน นะครับ คุณพ่อคุณแม่เขามาเบิ่งมาชมครับ มักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับสิบ่พลาดข่าวสารแนวทางครับจากทางช่องกัน ครับนี่เป็นภาพบรรยากาศครับพูดคุยกันไปน้ำเดี๋ยวครับเดี๋ยวเบิ่งตัวเลขนะครับ เบิ่งภาพบรรยากาศนะครับสวนยาง บ่ค่อยได้กรีดกันนะครับ FC เจอพายุ นะครับ2 อาทิตย์เต็มๆแล้วพี่น้องเอ้ยทางเมืองสกลได้เจอกับพายุนะครับ บางทีก็ได้ยินว่าน้ำท่วมเขามั่นกันเน่าพี่น้องเอาออกมาทันนะครับ เกษตรกรนะครับเอามั่นออกมาทันมั่นกันเน่าก็มีนะครับ แต่ว่าทางแอดวีไลนั่นแล้วมั่นนะครับ ล่อถ้าปลูกนะครับเพราะว่า ทางแอดวีไลให้มั่นบ่หลายนะครับเอาออกแล้วนะครับ ปีนี้ก็แสดงความยินดีนำนะครับ เกษตรกรผู้ปลูกมั่นนะครับ มั่นราคาดีนะครับทางแอดวิไลก็บ่เคยได้ขายมั่นกิโลละ3 บาท ครับได้ขายมั่นสำปะหลังกิโลละ3 บาทปีนี้นะครับ แต่ว่าให้มั่นบ่หลายคือเพิ่นนะครับ ผู้เพิ่นให้หลายก็ โศกกับมานกันนะครับ มั่นราคาดีนะครับ ปีนี้ เดี๋ยวนี้ได้ยินว่ามือสองมือวันนี้ได้ยินว่าขึ้นมา3 บาท 20 ตังค์แล้วนะครับ ตอนแอดวิไลนั่นขาย3 บาท 10 ตังค์นะครับ เอาครับก็ขอแสดงความยินดีเกษตรกรผู้มีให้มั่นเนาะครับเนาะ ผู้เน่ากับเน่านะครับบอกออกว่าท่านนะครับ เนื่องจากพายุ นะครับนำกระนำละ2 อาทิตย์แล้ว ครับสำหรับมาครบบนนะครับของป่านกครับเอามาเบิ่งน้ำกันเลย สิมีตัวใดแน่นะครับ สิมีตัวใดแน่นั่นนะครับ เอามาเบิ่งตัวเลขแนวทางน้ำกัน คือแอดวิไลบอกใบไปแล้วนะครับ มี5ตัว แต่ว่าป้านกว่ามาให้เห็น3ตัวแน่นอน คุณพ่อคุณแม่ก็มีมัก ตัวใดแน่มีตัวเลขที่มักที่ชอบในใจอยู่แล้วก็ลอง เอามาครบบนของป้านกนี่ ไปประกบคู่ได้นะครับ ครับนี่เป็นตัวเลขแนวทางครับของป้านกครับมาครบบนเด้อครับ FC ครับ จากใดแนวทางครับชุด มาครบบน นี่ครับแต่ว่าชุดประกบคู่นะครับเขาได้ปล่อยไปแล้วเด้อครับ FC ไอ FC ที่เขามาใหม่นะครับเบิ่งชมนะครับย้อน หลังเบิ่งคลิปได้ เสียงฝนมาแล้วครับ FC ครับตอนนี้แอดวิไลอยู่บ้านสวนนะครับเสียงฝนมา ทางในบ้านครับดังแห้งมาแล้วนะครับอยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับเดี๋ยวเห็นเม็ดฝนแล้ว บ่รู้ว่าสิอัดคลิปนี้จบบ่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็เพิ่งได้4นาทีเอง นะครับต้องให้ได้8นาทีขึ้นนะครับ เดี๋ยวเห็นเม็ดฝนแล้วนะครับ เอาครับ5ตัวมา3ตัวมาให้เห็นแน่นอนนะครับป้านกนะครับมีนะครับครบบนเพิ่นนะครับมี3 4 5 6 7เอาเป็นเลขเลี่ยงเลยนะครับ3 4 5 6 7ป้านกว่ามาให้เห็น3ตัวบนแน่นอนนะครับอันนี้เป็นมาครบบนเด้อครับ FC มาครบบนนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องเฮ้านะครับ ที่มีตัวเลขมักเลขชอบอยู่แล้วนะครับคิดว่า3ตัวใดของป้านกสีมานะครับคิดว่า3ตัวใดของป้านกสีมานะครับ FC ก็ล่องเอาไปประกบกันได้นะครับ เอาไปประกบกันได้ ชุดประกบคู่นะครับย้ำบอก FC เด้อครับว่าเขาปล่อยไปแล้วนะครับของป้านกนะครับปล่อยไปแล้วนะครับ เลยเอาชุด มาครบบนนะครับมาฝากมาตอนกัน ฝนมาแล้วครับ FC คงสีบเสร็จนะครับอัดคลิปนี้นะครับคงสีได้ง่าย สถานที่ เข้าไปในบ้านสวนนะครับในเฮียนบ้านสวนนะครับ ฝนมาแล้วนะครับ เอาครับแคปหน้าจอครับพิจารณากันเป็นแนวทางครับ3 4 5 6 7 5ตัว มาให้เห็น3ตัวแน่นอน นะครับมาครบบนนะครับของป้านกนะครับ16 กันยายน 2566 ครับ FC อพยพกันนะครับฝนตกแล้วนะครับอพยพเข้าในบ้านสวนกัน นี่ครับพูดว่ายังขาดคำเลยครับฝนตกครับตอนนี้นะครับ ฝนตกแล้วนะครับ เดี๋ยวสิโซ่ตัวเลขอีกรอบนึงนะครับ เพื่อคุณพ่อคุณแม่ ที่มาเบิ่งมาชมครับยังบ่เห็นตัวเลขนะครับเพราะว่า ถ่ายทำกันสดๆอยู่บ้านสวนนะครับฝนตกมาพอดี นะครับเดี๋ยวสิโซ่ตัวเลขอีกรอบนึง ให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งได้ชมกัน มาครบบนของป้านกนะครับ ประจำงวดวันที่16 กันยายน 2566 ครับมาเบิ่งนำกันอีกรอบนึงครับ เพราะว่า เฮาถ่ายทำกันสดๆเด้อครับ FC บรรยากาศบ่ต้องปรุงแต่งกันเลยนะครับ เนี่ยครับ ชัดเจนบ่น้อครับ คือสิชัดเจนนะครับเนาะ แนวทางมาครบบนของป้านกนะครับ เป็นเลขเลี่ยงเลยนะครับ 3 4 5 6 7คุณพ่อคุณแม่มัก 3 ตัวใดคิดว่าสิมานะครับ สามารถถอดรหัสออกมาได้เลยนะครับ ถอดรหัสออกมาเลยนะครับ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ที่มีตัวเลข ที่มักที่ชอบอยู่แล้วนะครับ ก็ลองเอาไปประกบคู่เบิง ลองถอดรหัสของป้านกมาเบิงนะครับ FC 5 ตัว มา 3 ตัวบนนะครับ สรุปง่ายๆก็คือมาครบบนของเพิ่นนะครับ 3 4 5 6 7นะครับ เป็นเลขเลี่ยงนะครับ เอาครับแคปหน้าจอครับพิจารณาฝากตอนกันเอามาฝากมาตอนครับมาครบบน พิจารณากัน เอาครับตอนนี้ก็ฝนแล่นไก่นะครับ FC เนี่ยครับฝนแล่นไก่ไปอีกแล้ว นี่ครับ ถ่ายทำกันยังบ่เสร็จต้องได้อพยพเข้า ในบ้านกันนะครับ ฝนแล่นไก่สวดสวดมากไปเมื่อกี้นี้ครับ กสิประมาณนี้ครับ2 อาทิตย์เต็มแล้วตั้งแต่วันที่1 กันยายนมานะครับ นี่ครับ เป็นปล่อยๆสวดสวดมากกับไปนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ถือว่าหนักเลยนะครับ FC ว่ามันทะเลนะครับ เมื่อคืนนี้นี่ ท้องนาที่พ่อแม่พี่น้องเห็น FC เห็นอยู่นี่นะครับ เมื่อคืนนี้ ขาวเปี้ยไปด้วยน้ำนะครับ ครับสุดท้ายนี้ขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับให้สุขสมกันหมาเน้อครับกลับมาครบบน ของป้านกครับ5 ตัวมาให้เห็น3 ตัวแน่นอน ให้ FC ทางช่องสุขสมกันหมาน สู้ขู่สู้คนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ